สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังจบการแสดงนะครับน้องๆก็เต้นเพลงแอบรักของพี่แนทกับ พี่เติ้ลกันอยู่นะฮะพี่โอจะปล่อยบรรยากาศให้ชมนะครับแล้วก็ต่อด้วยคลิปล้อหมุนส่งน้องนุ่น น้องนุ พ่อสอรักเดินทางกลับนะครับแล้วก็น้องๆทีมโคราชนะครับติดตามรับชมกันได้เลยครับ
น้องแนทเต้นเพลงน้องแนท
อ้าวนี่เต้นเพลงแนทกันเพลงแอบรัก นะเพลงแอบรัก เขาเต้นเพลงพี่แนทกันนะเพลงแอบรัก นะครับ จ้าฮิหมู <laughs> เอาติดไหม
โอ้ยเป็นนี่รอดตัว
ดีวันนี้ซื้อลมไว้ก่อนทุกคน นี่ <laughs> โอ้โห ถ้าไม่ได้ลมตุย
ไม่หนีเลย
เนี่ยทุกคนคนดูเต็มหมดฝนตกไงคนก็ไม่หนีแรงก็ไม่หนี พันเพชรกับจับคู่กับพันเพชรก็เต้นกันอยู่นะ รักเธอมาตลอด เขา มาถึงเก่าถึงเก่า นี่ทำคอนเทนต์กันใหญ่เลยนะครับ อันแน่เลือกคนถูกซะด้วยอันแน่ เนี่ยก็ใจเลือกคนด้วยนี่ เนี่ย ยังไง ไปรักใคร โอ้โหภาพเป๊ะเวอร์ โอ้โหเป๊ะเวอร์ นี่ ไปฝั่งนี้บ้างแอบรัก เฮ้ย เข้าใจเรียกคนด้วยนะ อันแน่เป๊ะเวอร์ โคตรเป๊ะ นี่ครับทำคอนเทนต์กันใหญ่เลย นะ นี่ก็ซ้อมกันใหญ่เลยนะ ซ้อมเต้นกันใหญ่เลยนะตะกี้ พี่อายกับ พี่ อะไรพี่เติ้ลนะแล้วก็พี่แนทกับน้องอาร์ตก็เต้นกันนะโอ้โหสนุกมาก โอเคครับ ฝนตกเดี๋ยวพี่โยเก็บ ของพี่นุกก่อน เลยตรงเลยทางเดิมอุ้ย ดูเลยนะ ถุงแก้วนะครับ ตรงไปเลยเดี๋ยวรอพี่นุ่นก่อน ตรงไปเลยพี่ตรงนู้นเลยตรงเลย ตรงไปเลย นะครับ ตรงเลยตะกี้ถ่ายพี่แนท พี่เติ้ลพี่ออยออกไปนะไม่รู้ว่าคลิปใช้ได้ป่ะนะทุกคนเดี๋ยวต้องไปย้อนดูนะ เพราะว่ามันไปกดเป็นหนังสั้น <laughs> เวียนกรรมจริงๆเก็บหมดแล้วนะพี่โยยังเก็บของไม่เสร็จเลยเหลือสายไฟสายอะไรต้องรีบเก็บอีกนะครับเนี่ย วันนี้คนเต็มจริงๆนะคนไม่หนีนะเจ้าภาพก็ เขาเลยยกเต็นท์มาให้ ที่หลังนะให้คนมีที่หลบ พี่โยก็โหกางเต็นท์ไม่ได้กางร่มไม่ได้นะครับมีร่มสูงซื้อจากแม่ต่อแม่เข้ามาแม่เขาเอามาเกินนะก็ซื้อต่อแม่เข้ามาหนึ่ง ก็ไม่มีที่ปักอะตรงนั้นมันจะมีสายรัดเอามารัดกับขาตั้งกล้องได้นะครับก็เหนื่อยหน่อย อาจจะลองนุ่นออกมานะครับฝนตกอยู่เลยนะ พี่หมู มาแล้วส่งน้องก่อนนะแต่พี่โยไม่รู้จะได้ตามไปวันไหนนะไป วันจันทร์วันไหนก็ไม่รู้อะตรงเลยจ้าตรงไปเลย จ้าตรงไปเลยค่อยๆไปเด้อระวังแก้วเด้อ ค่อยๆไปเด้อ ไปแล้วนะครับ ที่เหลือพี่โยก็จะไปลาพ่อแล้ว เอาตรงไปเลยพี่ตรงตรงนี้เลย ไปเลยตรงไปเลยครับ
ผมครับพี่อ้อ
จ้าครับเดี๋ยวเจอกันครับ นู่นนะซิกแซกไปนู่นนะ ซ้ายเลี้ยวขวาซิกแซก ใครเอาไปแล้วน้องตองตองตรงไปเลยลูก เอาดีเด้อ ไปครับ กล้องอาจจะมืดหน่อยนะ ครับ โอเคหมดอย่างหมดแล้วเดี๋ยวพี่โยก็เก็บของต่อนะแล้วก็เดี๋ยวไปลาพ่อนะครับ แป๊บนึงโอ้
ว่ารถมีรถจอดแล้วไง
ไม่เป็นไรรอได้ bye bye พ่อก่อนแล้วครับโอ้โหวันนี้มันมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
โอ้โห คนล้นสนามฝนตกก็ไม่หนีพ่อวันเนี้ย
โอ้ฝนตกเขาก็ไม่หนีเราเนาะ
ฝนตกคนก็ไม่หนีเนาะ
เราก็ต้อง
กำลังใจดีมากขอบคุณมากๆเลย
เตรียมร่มมาสู้เลยอ่ะ
ครับ
ช่องเฮียหมูช่องเสียโย
เออ
ถ่ายทอดให้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะทุกๆกำลังใจ
<laughs> ครับ
เนี่ย
ครับเดี๋ยวเจอกันงานไหว้ครู
ครับผม
วันที่21ก่อนแล้วก็ไหว้ครูนะพ่อเนาะ
วันที่21ก็เล่นที่
โรงงานปักธงชัย
ปักธงชัย จ้ะปักธงชัยงานที่
ที่เราเคยไป
เจ้าของโรงงานยาสูบ
โรงงานยาสูบที่เราเคยไป
อ๋อ
ที่เราเคยไปแล้วแหละ
โรงงานสมุนไพรปะ
เราไม่ใช่โรงงานกระเจี๊ยบโรงงานกระทรวงสมุนไพร
โรงงาน
โรงงานกระเจี๊ยบโรงงานสมุนไพร
สมุนไพร
ไป
โรงงานสมุนไพร
ที่โอนให้น้องนุ่นนะ
คราวที่แล้วแหละเราจำได้เจอกันแน่นอนแล้วก็งานไหว้ครู
วันที่21แล้วก็มาไหว้ครู
ครับผม
25 26
ครับผมเจอกันครับพ่อยาวๆ
โอเคพ่อไป
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะโชคดีนะฝากด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพ่อครับ
คร
เด้อั
บ
จ้า
เป็นกำลังใจด้วยทางช่องนี้
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> มาแล้วครับ
ฝากนุ่นไปด้วย
นี
นี่
ลองดิลองฝากนุ่นไปด้วยดิฝากนุ่น
่ ฝากนุ่นไว้ด้วย
นี่
ทุกคนโปรดช่วยรักเธอ
นี่ หวานหวานจะลงท้ายครับ โอเคครับโอ้บอกเลยตรงมาเลยครับป๋า นะครับฝากด้วย ฝากพี่โยไปด้วย ทุกคนจงช่วยติงมา <laughs> อย่าให้ต้องเสียน้ำตา ช่วยติงมาคนละใบสองใบ <laughs> ขอบคุณครับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะคลิปส่งน้องนะทางบ้านฟ้าแล้วกันนะทางบ้านแดงก็อาจจะไม่แน่ใจว่าได้ลงหรือเปล่า นะครับเพราะว่าตอน น้อง <laughs> ตอนรับรางวัลก็ไม่ได้ถ่ายนะทุกคนวันนี้มันก็ยุ่งๆนะน้องให้ไปคุมแถว นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับทริปมหาโหดนะ ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยตั้งแต่มางาน EP 3นะครับ มางาน EP 3ก่อน1วันเสร็จไปงานนครนายกนะครับแล้วก็นอนรออีก2วันมางานสีคิ้วนะสีคิ้วเสร็จไปเมื่อวานนี้ที่ไหนอะเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มาวันนี้ที่หนองบุญมากนะครับวันนี้ก็จะเดินทางกลับ แล้วนะครับแต่ก็ต้องไปทำธุระก่อนยังไม่ได้กลับบ้านนะทุกคนเจอกันนะหน้างานลิเกวันไหนอีกทีก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะเพราะว่า คงต้องพักสักวัน2วันนะแล้วก็มันมีงานลิเกแค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ที่อยุธยาไงถ้าเราจะไปอยุธยาวันเดียวมันก็ไม่คุ้มเนาะต้องหาอีกทีอาจจะไปวันที่4ที่5อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวดูตารางก่อนนะครับว่าจะไปได้ยังไงได้บ้างนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมาตลอดนะขอบคุณจริงๆนะขอบคุณจากใจผมก็ไม่คิดว่าทริปนี้ผมจะรอดแต่ผมก็รอดนะกำลังใจดีมากนะทุกคนส่งกำลังใจให้ตลอดทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อยทั้งฝนทุกวันแต่ก็ สู้นะครับสู้นะทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่ทุกคนไม่หนีคนดูไม่หนีลิเกไม่เลิกเราก็อยู่นะครับอยู่ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ทุกคน โอ้ไฟไม่สว่างเลยอะ
อ้าวพี่โย
นี่ ทุกคนครับมีคนบอกว่าเอ้ยใครนะเจ้าของรองเท้าสีชมพู
นี่เจ้าของรองเท้า
นี่ เจ้าของรองเท้าสีชมพูนี่วันนี้รองเท้ายังรองเท้าหายไปแล้ว
พี่โยนี่ถอดแบบนี้เลยแล้วก็ขึ้นนั่งข้างหลัง
ใช่คนมีมารยาทจะถอดรองเท้าขึ้นบ้านอ่ะ
แล้วพี่โยรู้ได้ไง
อันนี้มัน รู้ได้ไงก็เป็นมาแล้ว
แบบ
แล้วเขาเข้าห้องน้ำที่ปั๊มญี่ปุ่นแม่สงสัยถอดรองเท้าไว้ตรงนั้นเลยไม่ได้ขึ้น
แบบ FC ท่านไหนหรือศิลปินท่านไหนกลัวถอดรองเท้าไว้กลัวรถเปื้อนรู้ด้วยนะ
ญี่ปุ่นก็เข้าไปให้ดูไอ้นอนอยู่ในห้อง
เอาคนมีมารยาทเนาะก้าวเข้าบ้านคนต้องถอดรองเท้าเข้าขึ้นรถก็ถอดเหมือนกัน
เอาโทรศัพท์ไปให้ดูแม่นี่รองเท้าแม่
กลัวรถเปื้อน
แล้วมีคนคอมเมนต์นะอยากเห็นเจ้าของรองเท้าจังเอาไง ขยี้อีก
เห็นแล้วนะคะ
เห็นแล้วนะคะสบายใจนอนหลับแล้วนะคะ
พี่โยขับรถดีๆนะคะ
จ้า เดี๋ยวมาลาทีมงานก่อนพี่จะกลับแล้ว
ขับรถดีๆกันเด้
กลับแปดริวแล้วจ้า
อ
โอเค ไปละทีมงานกลับกันหมดแล้ว
สู้มากทุกงาน
โดนฝนตั้ง3งานติดอะทุกคน โอ้เละเทะหลังเนี่ย เละมากนะ ไปติดประตู ไป เละเทะเละเทะ ไปเลยตรงไปเลย สวัสดีครับพี่กบไปแล้วเจอกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้21ไปโคราชบวชเหรอ ไปแล้ว ว่า นี่ครับ
สวัสดีครับเจอกันครับคิดถึงอาโยเหมือนเดิม
ฝากเยี่ยมหลานด้วยนะเดี๋ยวผมมาแล้วหาวันมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเยี่ยมหลานแล้วก็ไปงานศพด้วย
ต้องหาวันมาเยี่ยมอีกทีหนึ่งนะฮะ
โอเคโยดูแลตัวเองนะคิดถึงนะ
เดี๋ยว จ้า จ้าวันเพชรสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
ครับเอาดีครับเจอกัน
บ๊ายบายครับ อย่าเอาสีไปแลกกันดิ
โอเคโยเอาคุยก่อน
<laughs> เละอะเละ21 มิถุนาไปโพสต์ลาบวช
ได้เลยครับ
จ้า
ไวพจน์เหรอ
21 มิถุนา
เฮ้ยเสียงดีอ่ะ โอ้โห ผมลา
ได้แค่นี้ครับจำมาแค่นี้พ่อเปิดให้ฟัง
ครับ ผมลาสวัสดีครับ
<laughs> ครับบ๊ายบายสาวๆด้วย
สวัสดีคร
บ๊ายบายเจอ 21โหจะไกลเลยอ่ะ
ับ เจอกันครับผม ครับผม
โอเค ครับ โอเค ไปละลากันหมดละ ร้านไหนเหรอ
กินแล้วไม่มีมั้ย
ไม่ได้ดูเลย
ไม่น่ามีมั้งสภาพว่าเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เคลียร์ของ
ไปนู่นกองแก๊ง นี่ก่อนเหลือใครบ้าง เหลือน่าจะเป็นรถกองแก๊ง รถน้องแฟง จ้าวันนี้ได้สวยวันหนึ่ง จ้าเดี๋ยวพี่โยก็ไปแล้วอันนี้กองแก๊ง โอเคครับพี่โยหากองแก๊งอยู่ไหนว่าเอ้ยอันนี้น้องเอ ยูโรอันนี้รถพี่ก้องเสียงคล้ายกัน โอเคไปแล้วไปหมดแล้วนะพี่ต้อมพี่แฟงไปหมดแล้ว เอากลับแล้วนะ จ้าสวัสดีค่ะเสียงใครวะ เดี๋ยวก่อน ครับ เดี๋ยวพี่ยศ ลารอบวงเลยอะ
อุ๊ยระวังระวัง
มานี่น้องแฟนน้องผมบ๊ายบายจ้าพรุ่งนี้จะหยุดสบายแล้วเนี่ย จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วส่องใกล้เราเห็นสิว
โอ้เห็นสิววงสวยนี่ไปแล้ว พี่ก้อยน้องยูโรแล้วก็จ้าบ๊ายบายจ้า
เดินทางปลอดภัยครับผม
จ้าเจอกันทีเดือนหน้าเลยโอ้โหใกล้จัดเลยอ่ะ21 มิถุนางานบวชพ่อไวยพจน์ มากันเยอะนะครับ แล้วก็งานแก้บน
21 มิถุนา
จ้า โอเค เอาไปเลยกันหน้าไปก่อน ไปเละๆหน่อยครับดิ้นหน่อย เละทุกวัน โอ้ย ไปแล้วไปแล้วเรากองแก๊งออก เนี่ยแล้วพอเขาไปหมดแล้วไม่ใช่หรอก เราจะมาส่องกับข้าวนะครับ เราจะมาส่องกับ <laughs> นี่ทุกคนโอ้ยเหี้ย เราจะมาส่องกับข้าวครับเนี่ยมีข้าวเหลือ หนูน้อยพี่หิวโหยไปแล้วพี่ต้อม นะกล้องมันไม่สว่างนะทุกคนขอไปด้วยนะ โยมไม่ได้เปิดไฟเลย มืดหน่อยนะพี่ต้อมไปแล้วเราทุกคนจริงๆ ครับน้องต้าสวัสดีครับ เจอนี่เบ็ดนะร้อง
อ้าวรถเขาไม่ใช่ใครไม่ใช่กองเนาะ
ใช่ยูโร ไปหนูดิ้นหน่อยดิ้นหน่อยไปถอยเลยเดี๋ยวพี่ดูพี่โยดูหลังให้ถอยไป มาหักมา ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อยโยกหน่อย ขับหน้า จ้า
สวัสดีครับเฮียหมูวันนี้
จ้า
สวัสดี
กลับเลยไหมครับ
จ้ากลับเลยจ้า
เจอกันนะครับ
พี่โยฝากเยี่ยมหลานเลยนะพี่โยยังไป
อันนี้บ้าน
ได
ไม่ได้
ลูกอ่างท้อง
ครับ
เดี๋ยวพี่โยหาวันขึ้นมาเยี่ยม
ได้ครับโทรหาหนูเด้อ
จ้า
สวัสดีครับ
พาพี่ไปเที่ยวที่แจ่มๆหน่อยเด้อ
ลูกกาบลูกกาบ
โอ้ได้เลยฮะได้เลยฮะ
เข้าทาง
กิ้งเดียวพี่กิ้งเดียว
โอเคจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปไป โอ้ยคัน
แต่น้อง
ล้องยางแบนเนี่ยคนเนี้ย
<laughs> โอ้ยบูบี้ไปบูบี้น้อง โอเคครับสวัสดีครับ
เออขอบคุณครับ เปียกนี่หัวแชะหมดแล้วเนี่ย3 วัน
โอ้โห ไปแล้วครับทุกคนเรากลับแล้วรองเท้าหนาเลยไม่ได้ เละรองเท้าหนาเลยเนี่ย โอ้โหมันเละรองเท้าหนาเลย โอเคครับทุกคน ก็เวลาน้องมานะแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับหลานน้องๆเดี๋ยววันไหนจะหาวันขึ้นมาเยี่ยมหลานนะหายี่หว่าน้อยนะ เจอกันนะครับที่โคราชอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็งานพ่อสรักก็วันที่21เลยนะแล้วก็ไหว้ครู25 26สิ้นเดือนนะเจอกันนะครับสวัสดีครับ